เกมรวมดารายุคเก่ามาปล้นกันให้สนั่นเมืองนะครับ นอกจากพลังดาราแล้วมันจะมีอะไรดีอีก ลองมาดูกันได้ใน Crime Boss Rockay City Video Review ในเกมนี้นะครับจะเล่าเรื่องราวของ Travis Baker นะครับชายหนุ่มผู้มีความทะเยอทะยานได้เดินทางไปยังเมือง Rockay City เมืองที่ขึ้นชื่อว่าเต็มไปด้วยอาชญากรรมนะครับแก๊งนักเลงคอยคุมพื้นที่แต่ละโซนเอาไว้ เป้าหมายของเขาก็ไม่ใช่อะไรอื่นนะครับนอกจากการขึ้นเป็นใหญ่แทนทุกคนที่นี่ และกลายเป็นเจ้าพ่ออาชญากรรมคนใหม่ที่อยู่เหนือทุกแก๊ง งานนี้เขาจึงต้องมีคนช่วยเหลือนะครับในการก่อร่างสร้างแก๊งของตัวเอง กับนักบัญชีนะครับแล้วก็เลขาสาวสุดเซ็กซี่นะครับผู้ช่วยมากฝีมือทั้งหลายนะครับแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็ต้องเข้าสู่สงครามแก๊งกลางเมืองที่ไม่มีใครยอมใครกันเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกมนี้ หากคุณรู้สึกว่ามันดูเรียบง่ายไปหน่อยแล้วก็ดูหลงยุคมากๆนั้นคุณก็คิดถูกแล้วนะครับเพราะว่ามันน่าจะชัดเจนมาตั้งแต่การขนเอาทัพนักแสดงชื่อดังในยุคปี แปดสิบถึงเก้าสิบ นะครับมานำแสดงแล้วก็พากย์เสียงในเกมนี้ว่าเขาต้องการจะขายอะไรนะครับทำให้สภาพของเกมเนี่ยมันออกมาในรูปแบบของหนังแอคชั่นสมัยก่อนที่มีสถานการณ์นะครับมีเนื้อเรื่องปูพื้นไปสู่การบู๊มากกว่า และมันก็เป็นเหมือนแก๊งนักเลงเน้นยิงเท่านั้นนะครับใครหวังว่ามันจะวางแผนกันเฉียบคม มีหักเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันบอกเลยว่าผิดหวังแน่ๆนะครับและถ้าจะให้พูดกันแบบแฟร์ๆเลยเนื้อเรื่องแบบนี้มันก็ยังน่าผิดหวังอยู่ดี มันเหมือนเนื้อเรื่องแบบเส้นตรงที่ไม่มีอะไรเลยนะครับเดาทางได้ง่ายมากเพราะการกระทำบางอย่างของผู้เล่นเนี่ยก็ทำให้เกิดเหตุการณ์และเนื้อเรื่องในแบบที่เราเดากันได้ ยิ่งใครที่ดูหนังมาเยอะๆนะบอกเลยว่าคิดไว้แบบไหนก็จะออกมาเป็นแบบนั้นแหละแต่สิ่งที่ทำให้เนื้อเรื่องของเกมนี้มันดูแย่ลงไปอีกนะก็คือส่วนของการเรียบเรียงแล้วก็การเล่าเรื่อง เหมือนเกมนี้เขาอยากรีบสร้างรีบทำรีบออกมากๆนะครับลำดับการเล่าเรื่องจะงงแบบโคตรงงนะชนิดที่ว่าต่อให้คุณตั้งใจดู cutscene แค่ไหน คุณก็ยังงงอยู่ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับจากการลำดับฉากแล้วก็ cutscene ของตัวเกมมันเอง คุยเรื่องนึงอยู่ดีๆอ้าวตัดฉากมาอีกเรื่องนึงเฉยเลย หรือฉากนึงเป็นตัวละครที่อยู่ตัดฟึบกลับมาอีกตัวแบบไม่ทันตั้งตัวซะอย่างนั้นนะครับแล้วมันก็เล่าเรื่องแบบนี้แทบจะทั้งเกม ชนิดที่ว่าถ้าเล่นธรรมดาก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว ใครสาย skip cutscene นี่งงแน่นอนครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง คือเขาไม่ได้ใส่ใจหรือเรียบเรียงการเล่าเรื่องให้มันเข้าใจง่ายเลย คงเพราะคิดว่าเนื้อเรื่องตัวเองมันก็ไม่ได้มีอะไรมากอยู่แล้วนะ เป็นแค่การไต่เต้าของแก๊งอาชญากรรมเท่านั้นไม่มีอะไรซับซ้อน แต่ทำออกมาแบบนี้ผมว่าเขาก็ดูขาดการขัดเกลาไปมากเลยเหมือนกัน แต่ก็อย่างว่านะครับดูจากปกเกมแล้วก็คงมีไม่กี่คนหรอกที่คิดว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้มันจะดีนะ
All right.
All right, meaning.
We'll take back the fort. Let's ride.
ถ้าจะบอกว่าเกมนี้มันได้แรงบันดาลใจก็คงเป็นแรงบันดาลใจจาก Payday นะครับ และแถมเป็นแรงบันดาลใจที่สูงลิ่วมากๆ รูปแบบการนำเสนอของ Crime Boss นะครับจะมีความคล้ายคลึงกับ Payday อย่างหนักเลย นั่นก็คือการวางแผนการจัดการทรัพยากรที่เรามีนะครับก่อนเลือกภารกิจออกไปปล้น ที่จะเป็นเกมการเล่นให้เราจับปืนยิงปล้นทรัพย์กันจริงๆ เชื่อว่าแว็บแรกที่ใครผ่านมาเห็นเนี่ยก็คงปฏิเสธไม่ได้นะว่ามันคือ Payday ยิ่งตอนเล่นนี่ยิ่งใช่เลยนะครับมีขู่ตัวประกันให้นั่งลงหมอบลง ใช้ cable tie มัดแขนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ไปกดโทรศัพท์หรือว่ากดสัญญาณเตือนภัยแจ้งความ มีการลอบเร้นนะครับหลบกล้องวงจรปิด มีการปลดล็อกประตู ใช้สว่านเจาะประตูตู้เซฟนะครับทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยใครเล่น Payday มาก่อนก็จะไม่แปลกใจหรือว่าตื่นเต้นใดๆเลยในด้านของ cutscene และการนำเสนอนะครับอย่างที่ได้บอกไปในช่วงเนื้อเรื่องว่ามันทำแบบรีบๆงงๆนะครับเล่าฉากหนึ่งหนีไปอีกฉากหนึ่งเฉยแถมคำพูดแล้วก็บทสนทนาบางช่วงก็คือเข้าขั้น cringe ไปเลย
Cracker. Is the package secured?
Yeah, but I'm being tailed. Better double back.
Then lose them and deliver that briefcase here.
Roger.
อย่างที่บอกว่าเกมนี้นะมันอยู่ผิดที่ผิดเวลาไปหน่อย มันเหมือนเป็นเกมสนอง need ผู้สร้างนะครับที่อยากจะทำเกมรวมดารา มีพล็อตเฉยๆบ้านๆนะครับแต่ดันมาออกเอาในปี สองพันยี่สิบสาม ก็ไม่รู้ว่ามีเกมเมอร์กี่คนนะครับที่อินไปกับอะไรแบบนี้ แค่ลำพังแนวคิดตั้งต้นเนี่ยก็ว่าตกยุคแล้วนะครับ การนำเสนอยังแย่เข้าไปอีก มันเลยกลายเป็นส่วนที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่จริงๆในเกมนี้ที่ดูจะมีความแตกต่างไปก็คงจะเป็นเรื่องของรูปแบบการนำเสนอนะครับ แม้ว่าเกมจะให้เราเล่นจบเป็นรอบๆเหมือนกันกับ Payday แต่ว่าระบบ progression ของเกมนี้นั้นต่างกันโดยสิ้นเชิง การเติบโตของผู้เล่นในเกมนี้จะเป็นการที่แก๊งเราจะได้ขยายอำนาจมากขึ้นจากเงินที่ได้มา และนำเงินนะครับมาจ้างสมาชิกแก๊งใหม่ๆ รวมไปถึงตกแต่งอัปเกรดสถานที่แก๊งของเราให้สวยงามมากยิ่งขึ้น อันนี้เนี่ยผมว่าไอเดียเขาดีอยู่บ้างนะครับ คือของตกแต่งในสำนักงานแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะเป็นพวกของโบราณนะครับ ของเก่ามีราคาที่แพงมากๆ กว่าจะปลดล็อกได้เนี่ยก็อาจจะต้องเล่นเก็บเงินกันสักหน่อยนะ แต่ก็แลกมากับโบนัสแก๊งที่สูงมากๆเช่นกัน มันให้อารมณ์ประมาณว่าเนี่ยแก๊งเรารวยนะ โอ้โห ยิ่งรวยยิ่งทรงพลัง เหมือนอวยเงินตรานั่นแหละครับ แต่ในวงการอาชญากรรมมันก็คือเรื่องปกติเรื่องจริงดีๆนี่เองแต่แม้ว่าตัวเกมจะนำเสนอทุกอย่างที่แก๊งอาชญากรรมแก๊งหนึ่งจะทำได้นะครับ ตั้งแต่ตุนสินค้าส่งออกขายยาเสพติดมีรถซุปเปอร์คาร์สุดหรูไว้ขับนะครับ แต่สิ่งที่เกมนี้มันนำเสนอออกมา ก็เป็นเพียงแค่ผ่านหัวข้อผ่านเท็กซ์และตัวอักษรเท่านั้น คือการนำเสนอของเกมนี้มัน cheap มากๆนะครับ มันทำให้อารมณ์ร่วมบางทีเนี่ยหายไปเลย อย่างเช่นเกมมันบอกว่าตอนนี้แก๊งเรามีเงินขนาดนี้นะครับ สามารถรับเงินจากกิจการต่างๆได้ทั้งยาเสพติดของฟุ่มเฟือยหรูหรา แต่สิ่งที่เกมนำเสนอก็คือภาพนิ่ง แล้วก็ตัวอักษรที่เป็นหัวข้อเท่านั้น และอีกหลายๆส่วนของเกมที่เลือกนำเสนอด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้นะครับ และก็ใครที่ไม่ชอบวัฒนธรรมกาชาเนี่ยต้องบอกว่ามันตามมาหลอกหลอนคุณในเกมนี้ด้วย แต่มันไม่ใช่ระบบการจ่ายเงินจริงอะไรแบบนั้นนะครับ เติมเงินซื้อของเนี่ยไม่ใช่นะ เกมแค่เอาระบบกาชามาใช้ในเกมเฉยๆ โดยเราจะต้องใช้ระบบนี้ในการสุ่มหาตัวละครสมาชิกแก๊งใหม่ๆ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะอธิบายกันในส่วนของ gameplay แต่เจอระบบนี้เข้าไปยอมรับว่าผมเองก็เหวอเหมือนกันนะตอนที่เจอครั้งแรกเนี่ย ส่วนของกราฟิกนะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรมาก มันยังดูสวยงามกว่าเกมบางเกมด้วยซ้ำไป กลายเป็นข้อดีขึ้นมาซะอย่างนั้นนะ และด้วยความที่เกมนี้นะครับไปขนเอานักแสดงมาพากย์เสียงแล้วก็ motion capture กันมากมายนะครับทำให้เราจะได้ยินเสียงการพากย์ระดับคุณภาพ แต่ปัญหามันก็คงอยู่ที่เรื่องของการเล่าเรื่องตามที่บอกไว้ และถึงแม้ว่าจะได้นักแสดงมา motion capture นะครับแต่บางช่วงเนี่ยบางซีนก็ต้องบอกกันตรงๆว่าแอนิเมชันมันโคตรแข็งเลยนะ อันนี้ก็ว่าอะไรนักแสดงไม่ได้นะ มันอยู่ที่ฝั่งทีมพัฒนาเกมล้วนๆ ส่วนระบบการยิงต่อสู้ อันนี้ผมว่ามันจืดมาก มันดูป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับ เหมือนเอาปืนของเล่นยิงกันอะมันไม่ได้ power ไม่ได้อารมณ์ของแก๊งอาชญากรรมยิงกันเลยแล้วความรู้สึกของการยิงปืนเกมนี้เนี่ย จะว่ามันทำออกมาได้ต่ำกว่ามาตรฐานเลยก็ว่าได้นะ ส่วนของคอนเทนต์ในเกมนะครับ นอกจากแคมเปญเนื้อเรื่องแล้วยังมีโหมด Crime Time ที่เป็นการตั้งห้องหรือหาห้องเล่นกับผู้เล่นอื่นผ่านระบบ Matchmaking หรือว่าระบบออนไลน์นะครับ แต่ว่าใครจะมาเล่นเอาตอนนี้เนี่ยผมว่าไม่ทันแล้วนะ น่าจะร้างหมดแล้ว วันหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ห้อง สอง ห้องเท่านั้นนะครับ คนหนีไปเล่นเกมอื่นหมดแล้ว แต่โชคดีที่โหมด Crime Time นี้เราสามารถเสกบอทมาเล่นเป็นเพื่อนได้ ส่วนอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด Urban Legend นะครับผม ซึ่งมันก็คือโหมดเนื้อเรื่องนั่นแหละ แต่ว่าเราสามารถชวนเพื่อนมาเล่น co-op ด้วยกันได้สามโหมดหลักๆ ก็ถือว่าเป็นเกมที่มีคอนเทนต์น้อยมากๆนะครับผม แล้วก็มีโหมดเนื้อเรื่องกับ co-op เท่านั้นแหละครับ ภาพรวมในส่วนของคอนเทนต์และการนำเสนอของ Crime Boss นะครับก็ต้องบอกว่ามีทั้งดีแล้วก็แย่ปะปนกันไป ถือเป็นเกมระดับกลางๆครับ แต่ถ้าเกิดว่านำไปเทียบกับเกมฟอร์มยักษ์ที่แห่กันออกมาอย่างถล่มทลายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ไม่แปลกนะครับ ถ้ามันจะโดนมองว่าด้อยกว่า หรือถูกมองข้ามไปเลย อันนี้ผมสงสัยเป็นการส่วนตัวนะครับ ไม่รู้ทีมงานไปชักชวนอีท่าไหนนะครับ ชักนอริสถึงตอบตกลงมาร่วมแสดงในเกมนี้ด้วยนะครับ โอ้โห ปกติแกเนี่ยหนังก็ไม่เล่นงานบันเทิงก็แทบจะหายไปเลยนะ อยู่ดีๆมาโผล่ในเกมนี้เฉยเลย เสียดายจริงๆที่มันเป็นเกมที่คุณภาพไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แบบนี้นะฮะ สำหรับ gameplay หลักๆของ Crime Boss ก็คือการจับปืนยิงกันแน่นอนนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้แค่ออกไปปล้น เพราะในเกมนี้มีภารกิจหลากหลายรูปแบบ แม้ว่าจะเป็นการถือปืนออกไปยิงแก๊งอื่น แต่บางครั้งในรูปแบบภารกิจก็ไม่เหมือนกัน ในโหมดเนื้อเรื่องนั้นนะฮะหน้าที่ของเราคือการไปตบตีกับแก๊งอื่นๆนะครับ แล้วก็ขยายดินแดนออกไป เกมก็จะพยายามสร้างความซับซ้อนและบรรยากาศสงครามแก๊งขึ้นมา โดยแก๊งแต่ละแก๊งเนี่ยจะมีสีของตัวเองนะครับ แล้วก็ยึดครองพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งอยู่ การทำภารกิจหลักไปเรื่อยๆเนี่ยจะเริ่มเปิดทางให้เราเลือกที่จะไปเปิด war กับฝั่งตรงข้าม และหากเอาชนะได้ก็จะยึดพื้นที่นั้นมา ฟังดูเหมือนจะเป็นสุดยอดเกมยกพวกตีกันที่ยิ่งใหญ่นะครับ แต่เอาเข้าจริงมันก็แค่เกมยิงแหลกแบ่งช่วงเหมือน team deathmatch นะครับ พอถึงช่วงสงครามแก๊งก็จะเหมือนกับโหมดเกมยิงแบบน็อกเอาท์ทีมไหนสมาชิกแพ้หมดก็จบกันไปโดยหลังจากที่เรายึดพื้นที่ได้แล้วนะครับ บางพื้นที่เราสามารถที่จะแบ่งเงินลงทุนไปลงทุนเพื่อตั้งกิจการได้ แล้วก็รับเงินแบบ passive income รายวัน หัวใจสำคัญของเกมนี้ก็คือเงินนี่แหละครับ เงินจะใช้ทำแทบทุกอย่างในเกม ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ้างสมาชิกแก๊งใหม่ๆ ใช้ลงทุนก่อตั้งกิจการ โดยเงินส่วนมากเนี่ยจะได้มาจากการบุกตีแก๊งอื่น แล้วก็ก่อตั้งกิจการเสริมของตัวเอง รวมไปถึงการแอบปล้นธนาคารบ้างเป็นครั้งเป็นคราว ก็แน่นะแก๊งอาชญากรรมอะเนาะอย่างที่บอกไปนะครับว่ารูปแบบการเล่นของภารกิจนั้นจะไม่เหมือนกัน บางช่วงก็จะเป็นการบุกไปปล้นร้านค้าของแก๊งศัตรู บางช่วงจะถึงขั้นบุกปล้นธนาคารกันเลยทีเดียว โดยแต่ละภารกิจเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเลือกสมาชิกแก๊งของเราสูงสุด สี่ คนไปออกปฏิบัติภารกิจนะครับหนึ่งคนเนี่ยจะเป็นเราที่คุมเอง ส่วนอีก สาม คนจะเป็น เอ ไอ คอยช่วยเหลือ สมาชิกแก๊งแต่ละคนนะครับก็ตามที่บอกไปในช่วง Presentation ว่าเกมเนี่ยดึงเอาระบบกาชามาใช้นะครับ การจะได้สมาชิกแก๊งใหม่ๆมาเนี่ยเราก็ต้องไปสุ่มหาเอา โดยทุกๆการสุ่มแต่ละครั้งจะใช้เงินจำนวนที่สูงขึ้นเรื่อยๆ แถมดีไม่ดีระบบนี้มันแย่ยิ่งกว่ากาชาอีกนะครับ เพราะมันไม่มีอะไรการันตีให้เราเลยว่าจะได้สมาชิกแก๊งระดับคุณภาพ บางทีเนี่ยอาจจะต้องหมุนจนเงินทุนหมดตัวกันเลยทีเดียวนะกว่าจะได้สมาชิกแก๊งดีๆมาร่วมทีมสักคน สมาชิกแก๊งแต่ละคนนะครับก็จะมีอาวุธและก็ความสามารถที่ต่างกันและเมื่อพาไปทำภารกิจต่อสู้บ่อยๆนะครับก็จะมีความสามารถมากขึ้น เราสามารถโปรโมทหรือทำการเลื่อนขั้นสมาชิกคนนั้นได้นะครับ และสมาชิกแก๊งระดับสูง รวมไปถึงหัวหน้าแก๊งอย่าง Travis Baker ของเราเองเนี่ยเวลาที่ Level Up ก็จะมีการเลือกความสามารถเสริมของตัวเอง ซึ่งเลือกได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับทำให้ต้องเลือกและพิจารณากันดีๆ ว่าจะเอาความสามารถใดใส่ให้กับตัวละครของเรา เพราะจากที่ดูนี่มันเหมือนจะ reset ไม่ได้ด้วยนะและที่สำคัญนี่คือเกมแบบ roguelite ด้วยนะครับ ในกรณีที่คุณเอาหัวหน้าแก๊งอย่างตัว Travis Baker เองไปลงสนาม แล้วพลาดท่าตายขึ้นมาเนี่ยเกมจะเริ่มใหม่หมดทุกอย่างนะครับ เราต้องเริ่มบุกแก๊งใหม่ๆหมด แต่การอัปเกรดถาวรอย่างเช่นสำนักงานของแก๊งเราเนี่ยจะยังคงอยู่ skill ที่ได้มาจาก level up ก็ยังอยู่ด้วยนะครับ แค่เล่นใหม่เท่านั้น เออ พยายามฉีกไป roguelite ด้วย เอากับเกมมันสิทีนี้มาดูระบบ gameplay ในระหว่างการเล่นกันบ้างนะครับ บอกเลยว่า Payday เป็นยังไงเกมนี้ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ บางภารกิจเนี่ยเราสามารถลอบเร้นได้ โดยกดสั่งให้ลูกทีมของเราเนี่ยข่มขู่ตัวประกัน จับมัด cable tie ไว้แล้วค่อยๆ ฉกเอาของหรือว่าทรัพย์สินมีค่าออกไป จะต่างจากตรง Payday หน่อยเดียวตรงที่เวลาเริ่มปล้นเนี่ยเราจะไม่ต้องควักหน้ากากมาใส่เท่ๆแล้วนะครับ แต่มองอีกมุมนึงก็คือปล้นกันแบบเห็นหน้าเห็นตาแบบนี้เลยนะ ใจถึงกันทั้งแก๊ง จริงๆอาจจะเพราะเมืองนี้เนี่ยอาชญากรรมมันเป็นเรื่องปกติกันไปแล้วก็ได้โดยในระหว่างการปล้นนะครับเราก็จะมีการติดตั้งเลื่อยยนต์เจาะตู้เซฟต่างๆ โดยเราสามารถ boost ความเร็วในการเจาะได้ด้วยการเข้าไปกด ถ้าพลาดขึ้นมาก็ต้องรอ cooldown นะครับแล้วก็ใช้เวลานานยิ่งขึ้น เมื่อเจาะตู้เซฟเสร็จนะครับเราก็โกยของมีค่าเข้ากระเป๋า แล้วก็หลบหนีไปยังจุดหลบหนีได้เลย ซึ่งระบบนี้มันก็เหมือนกับ Payday อีกนะก็คือตัวละครเราเนี่ยเวลาแบกของหนักหรือว่ากระเป๋าเนี่ยครับจะใช้ได้แค่ปืนพกเท่านั้น และมุมกล้องเราก็จะเอียงๆหน่อยนึงนะครับภารกิจแต่ละภารกิจก็จะระบุยอดว่าเราต้องโกยเงินเท่าไหร่ถึงจะเผ่นแนบแล้วคุ้มค่า จริงๆ ถ้ามันขึ้นว่า objective not complete เนี่ยเราสามารถกดหนีได้แหละ แต่ว่าของรางวัลที่ได้เนี่ยมันจะไม่คุ้มเอา และเมื่อเสร็จภารกิจในแต่ละวันนะครับเราสามารถกดจบวันได้เลย ถามว่าทำไมต้องจบวันนะเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยสมาชิกแก๊งของเราจะออกไปทำหน้าที่ของตัวเองได้เพียงวันละ หนึ่ง สอง รอบเท่านั้น เสร็จแล้วก็ต้องไปพักผ่อนนะครับและสมาชิกในแก๊งจะมีอาการบาดเจ็บได้ หรือถ้าเอาไปล้มในเกมการเล่นสักรอบ สอง รอบเนี่ยสมาชิกแก๊งคนนั้นก็อาจจะตายไปเลยนะครับอยากได้ก็ต้องไปหาคนใหม่เพิ่มเอา ดังนั้นจงระวังสมาชิกแก๊งที่มี status หรือคุณภาพแล้วก็อาวุธที่ดีนะครับตายไปจะเสียดายเอาได้ อย่าลืมว่ามันหาได้จากกาชานะแม่เสี่ยงดวงมันไม่พอยังตายถาวรอีกนะลูกน้องเราเนี่ยในด้านของการดีไซน์ภารกิจต้องบอกว่ามันซ้ำซากแล้วก็ย่ำแย่มากๆนะครับหลายภารกิจก็แค่เปลี่ยนฉากเท่านั้น แต่เงื่อนไขการผ่านมันก็เหมือนเดิม ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือโบนัสในการเล่นแบบบู๊แหลกหรือว่าลอบเร้นเนี่ยมันแทบจะไม่ให้ความคุ้มค่าเลย ท้ายที่สุดเนี่ยจะบู๊หรือจะลอบเร้นก็ไม่ต่างกันนะครับแถมบางทีการลอบเร้นยังเสียเวลาโดยใช่เหตุซะมากกว่า ซึ่งก็ชัดเลยว่ามันเป็นผลจากการดีไซน์เกมที่ขาดการขัดเกลาจริงๆ หลักๆของเกมนี้นะครับจึงอยู่ที่โหมดเนื้อเรื่องนะครับเพราะถ้าใครจะจัดเกมนี้มาเล่นออนไลน์ก็คงต้องบอกว่าช้าไปเยอะนะครับเหมือนรีวิวเราเนี่ยแหละ <laughs> แหมแซวตัวเองหน่อยนะโดนเกมใหญ่ๆกลบไปซะนานนะครับเพิ่งได้ลองมาจับเกมนี้เล่นกัน แต่ถ้าใครมีเพื่อนอยากลองของแปลก อยากลองอะไรใหม่ๆเกมนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับถ้าไม่ติดเรื่องราคา เพราะบอกตรงๆนะว่าราคานี้กับคุณภาพนี้กำเงินไปซื้อ Payday สอง แล้วบวก ดี แอล ซี เพิ่มจะคุ้มกว่า หรือไม่ก็รอ Payday สาม ตอนกันยายนเลยก็ได้ครับคุ้มกว่าแน่ๆ กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เราโอเคที่สุดในเกมนี้ก็คือส่วนของ performance นี่แหละครับ บอกไว้ก่อนว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ก็ถือว่าผ่านขั้นแนะนำของมันนะครับ แล้วเราก็ตั้งค่ากราฟิกให้อยู่ในขั้นสูงทำให้ได้ภาพกราฟิกแล้วก็แสงเงาที่สวยงามมาก แต่ว่า frame rate ก็แทบไม่ drop เลยนะครับ หรือมีปัญหาอะไรเลยในระหว่างการเล่น เรียกได้ว่าเป็นการ optimize เกมที่ทำการบ้านมาดีพอสมควรเลย แต่ก็ใช่ว่ามันจะยอดเยี่ยมอะไรมากขนาดนั้นนะครับ เพราะแม้ว่าเกมจะลื่นก็จริง แต่ปัญหาเกมล่มเกม crash เนี่ยบอกเลยว่าหนักหน่วงมาก เจอแทบจะทุกรอบนะครับเด้งออกรัวๆจนอยากเลิกเลยนะ ส่วนของการ setting แล้วก็ option ต่างๆ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีกว่าหลายๆเกมเช่นกัน โดยเฉพาะตัวเลือกในการ setting หรือการตั้งค่าปุ่มที่ให้อิสระมากๆนะครับ รวมไปถึงการตั้งค่าความเร็วในการเคลื่อนที่ Dead Zone ของการควบคุมแล้วก็อื่นๆก็ถือว่าเยอะมากจริงๆ แต่เชื่อเถอะว่าเราคงไม่ได้ปรับมันจนหมดแน่ๆนะครับ ส่วนของกราฟิกเนี่ยอาจจะปรับได้ไม่เยอะเท่า แถมไม่มีภาพ pre-setting ให้ดูด้วยว่าปรับยังไง แต่เชื่อว่าคนที่เล่นเกมมาเยอะๆนะครับก็น่าจะรู้ถึงรายละเอียดของแต่ละหัวข้อทำให้ภาพรวมของ performance ในเกมนี้ค่อนข้างน่าประทับใจกว่าหลายๆเกมเลยทีเดียว นั่นแหละครับ ปัญหา performance หลักๆเลยก็คือเกมมันเด้งบ่อยมากนะฮะ เอะอะเด้ง เอะอะเด้ง จบภารกิจเด้ง เริ่มภารกิจเด้ง สุ่มกาชาอยู่ก็เด้ง มันเด้งแบบไม่มีเหตุมีผลเลยนะครับในระหว่างการรันเกมเนี่ย ก็คือนอกจากนั้นเนี่ยฉาก cutscene นะครับยังมีปัญหาสะดุดนะภาพค้างแล้วก็บวกกับเด้งเข้าไปอีก โอ้โห หนักเลยนะฮะ คือเสียดายมากนึกว่า performance มันจะดีนะ ดันมาตกม้าตายตอนเด้งแล้วก็บั๊กออกจากเกมมาดื้อๆเนี่ยนะครับ Office GamingDose นะครับนั่งดูผมเล่นอยู่เนี่ยตายปุ๊บตกใจนึกว่า Permadeath อ๋อเปล่านะครับ เกม crash เด้งออกจากเกมเฉยแม่ทำไปได้นะ Crime Boss Rockay City นะครับถือว่าเป็นเกมโคลน Payday เลยก็ว่าได้นะครับ แต่เพราะตัวเกมมันคงเอางบไปลงกับนักแสดงซะหมด โดยเฉพาะชักนอริสนะฮะหลายอย่างในเกมมันเลย cheap เกินไปมากๆ แม้ระบบบางอย่างจะดีนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เกมที่คุณต้องเล่นหรือห้ามพลาดแต่อย่างใด อย่างน้อยก็โชคดีที่มันไม่ใช่เกมที่ย่ำแย่ไปรอบด้านแบบเกมอื่นๆที่เคยมีหรือออกมาก่อนหน้านี้ ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆครับใครมีเงินเหลือจะลองดูก็ได้ แต่ทางที่ดีผมว่ารอลดดีกว่านะ